ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ผู้ติดตาม อ่าถึงพี่น้อง เอฟ ซี ทางเก่านะครับหมู่อ่าผู้เก่านะครับแล้วก็ผู้ใหม่พี่น้องเฮา อ่ามื้อนี้ผม พอดีมีงัวอยู่เทิงรถนี่สองโตวนะครับผมสิเอาไปส่งเพิ่น แล้วบัดนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับ ไปแวะเบิ่งคอกเสี่ยท็อปนะครับห่างกันโดนแล้วพี่น้องเฮา ห่างกันเอ่อ โอ้ยไม่เป็นหลายเดือนแล้วติ บ่ได้เห็นแจนะครับจักอยู่บ่อยู่เด้พี่น้องแต่บังเอิญว่า เอ่อ ก็คือเดี๋ยวผมสิเอา เอางัวไปส่งก่อนนะครับแล้วก็จังสิแวะเข้าไปหา แล้วก็สิไปพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าแกอยู่บ่อยู่คันอยู่ก็คือได้คลิปนะครับมื้อนี้ถ้าบ่อยู่ก็คือบ่ได้นะครับ เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้องครับ โอ้ ทางแม่เนาะ พ่อบันกันพี่น้องเฮา ทางบ้านผมกับทางบ้านเสี่ยท็อปพ่อบันกันนะครับห่างนะครับแต่ว่าคนละทางหรอกว่า <laughs> โอ้ย ไก่หอดได้พี่น้อง โอ้ อยู่ตรงหน้ามีคนเลี้ยงควายสุดไหม ว้าดควายไหมพี่น้อง ควายไผหนอ ผู้สาวเลี้ยงควายผู้สาวเลี้ยงควาย ให้จำอายในนามผู้มาส่งทางให้มายืนเคียงข้างเพียงชั่วคราวป๊าดควายแม่มาตัวใหญ่แท้พี่น้อง สิบ่คือต่อไปหลายกว่านั้น ให้เจ้าพ่อทาง ใหม่ ฮักกันสา เด้อนาง ไก่หอดได้พี่น้อง <laughs> เออมาถึงทางคนจีนสิแม่เนาะ ลัดมานะครับผมลัดมาไปส่งงัวแล้วก็ลัดมาเลยนะครับ เอ้าคือว่ามีงัวมีควาย โอ้งัวหลายตัวตัวไหมพี่น้อง อยู่คอกบ่มี อืมบ่มีคนเด้บานพี่น้องครับจักอยู่บ่อยู่เด้บานนี่ โอ้ งัวเต็มห่มใหม่เลยพี่น้องครับแต่ว่าบ่เห็นคนนะครับ บ่เห็นคน ฝั่งนี้ก็มีควายพี่น้องเฮา เดี๋ยวผมหาหม่องจอดรถแล้วก็สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งนะครับไปถามเบิ่งว่ามีผู้อยู่บ่ มันไปยังไงเนาะคือบ่เห็นคนเนาะพี่น้องเฮา เห็นแต่ควายน้อยนะครับ สอดส่องหานำกันพี่น้องเฮา เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างเข้าไปหาก่อน เอ้ยเนาะ ชีวิตพี่น้องเฮาชีวิตนายหอยนะครับชีวิต อ่าคนทำคลิปพี่น้องโอ้ งัวไหม โอ้ยงัวไหมพี่น้อง งัวเท่าไหมเนาะ โอ้ยแม่นี่แหงจังไปอีกแดงจึงครึ่ง เอ้ยโถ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  โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนอนบังรถอยู่ คนหลักควายคนหลักควาย คนหลักควายไปแล้วคนของผู้ใดไปเอาแม่
เอาปืนมาทำไม โก้ สวัสดีครับพระบิดา
แม่ มเอาอันอันนี้อันนี้ถ่ายคลิปอยู่ด้วยครับถ่ายคลิปอยู่ด้วยนี่
เอ้าเอิ้นพระบิดากับชีวิตที่หรือยังไง
บ่บ่โอ้เอิ้นบับ <laughs> เอาเป็นยังไงคือได้ใส่สุดนี้ครับมันคือสวยแล้วคือเก้าโมงสิบโมงไปแล้ว
สำบายเหรอวะ นี่แหละครับสมสมบายบ่ได้มีไผว่าเอ้ยอู้ได้ไงวิคนว่าผมนี่เหรอ
โธ่ แม่นบ่
เย้ยสุดสัตว์
อื มเก้าโมงสิบโมงนี่คือคือได้ใส่สุดนี้อยู่สันดอก
ไปแบบ ไปแบบไรมาจังไดเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไปส่งงัวว่างหันไปส่งงัวเราก็เลยไอ้ แวะมาหานี่แหละครับโดนแล้วขึ้นฮอดติ โอ้โถโถโถ
พกมีดก้อนสุมือเนี่ยมันไว้ใจกันบ่ได้
ป้า
คือเห็นไว้ใจว่าไรเนี่ย
เอาเดี๋ยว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 ขอเตรียมความพร้อมจังหน่อยก่อนพี่น้องเฮาเดี๋ยวผมเอาใส่ไม้จะบากกันเด้อพี่น้องเด้อ
ถึงแม่นแบบได้ตรงกล้วยป่ะนะ
เอาใส่ไม้แล้วบัดนี้พี่น้องเฮาแนะนำตัวไหมครับ
สวัสดีครับ ผมแหล่งท็อปเด้อครับจำกันได้ป่ะเนี่ยสามปีแล้วได้เฮาอ่ะ
สามปีกว่าเนาะ
<laughs> บ่ได้พอกัน
โอ้ขึ้นฮอดขึ้นฮอดได้ครับจังมาหานี่
แมนโอ้ขอบ
ก็ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นโทรหาผมเพิ่นก็ว่า
ขอบคุณ
บ่ผมบ่เคยซื้องัวซื้อควายนำเพิ่นดอกครับแต่ว่าผมอยากไอ้อยากเบิ่งหมู่เจ้าเว้ากันซื่อๆพะนะ
เอ้าเขาจะก็เอาแต่แม่ <laughs> นั่งโง่กันเลยก็ได้ดิเนี่ย
โทรมานะครับบ่โทรมาจากไกลเด้ครับโทรมาจากเกาหลีพุ่นเด้
โอ้
บ่โทรมาจากไกลบ่โทรมาไกลๆเด้พุ่นน่ะโทรมาจากเกาหลีพุ่นน่ะโทรมา
โอ้อายอเซโย โอ้ยห้าปีพุ่นเด้ครับได้เบิดคือกันเด้
ไปอยู่พุ่นน่ะ
แม่น ไปหาปีพุ่นแล้วอิสราเอลมันละบวกเบิดแล้ว
อืม
สัวสิมายืนของย่องงูนี่
โอ้
รอดตายมาได้บ่ธรรมดาเนี่ย
โอ้สมัยได้จีแสดงว่าล่าเงินดอลลาร์ครับเด้เนาะ
เอ้าสี่สิบแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าเวท ชั่วโมงการเดินกับ ห่วยได้เลยคือกันแล้ว
<laughs> ห่วยมายามมื้อนี้ อ่าสิขอเฮ็ด มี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 ตัวเปิดบ่หัวห้วยขายบ่ขายตัวบ่
ครับผม ก็เปิดขั้นพี่น้องเพิ่นจะได้ก็ก็แบ่งคือเอาล่ะครับผมก็บ่ยากคือคือจังที่รู้กันนั่นล่ะครับ
อืมเอา
ครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมื้อนี้ขอสองคลิปเด้อ
ได้ครับได้ได้ได้
ได้มาโดนๆได้มาหากันเทียมื้อนี้ขอสองคลิป
ก็ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นเกียรติอยู่หรอกครับเพราะว่าจังจังเอากับผมนี่ก็ก็สี่ห้าปีมาแล้วล่ะ
ครับอยู่นำกันมานี่เนาะ
อ่า มันซื้อบ่ได้ด้วยเงินดอกเพราะว่ามีแต่ภาพนั่น
ครับ
อ่าขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ ไปเฮาไปเบิ่งตัวบัด
เอาบ้านนี่บ้านหูจักซื้ออยู่เด้
เอ้าก็ยังว่าแหล่งท็อปวันดี
บ้านเด้ฮะนี่
บ้านโน้นสว่าง
บ้านโนนสว่าง
ตำบลวังม่วง
ตำบลวังม่วง
อำเภอไปน้อย
เปื่อยน้อย
จังหวัดเกาหลีจังหวัดขอนแก่นนี่ล่ะ
<laughs> ขอนแก่น แนะนำตัวให้พี่น้องได้ฟังบ่เป็นหยังดอกผู้เก่าเพิ่นก็ติดตามก็ดีอยู่
ครับผมครับผม
ก็เป็นบุญเป็นคุณเพิ่นอยู่ดอกแต่ว่าผู้ใหม่ๆผู้เพิ่นเขามาใหม่เอาเด็กน้อยสองอ้ายนี่มันเฮ็ดหยังกันเพิ่นให้เพิ่นได้รู้จักเฮานะ
อ๋อ โอ้ครับครับกะกะ
ครับครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
สามศูนย์ห้าหก
สามศูนย์ห้าหก
มิดอิงติ่งเดี๋ยวนี้บ่มีคนโทรมาดอกครับ
คือบ่ไปแซ่น้ำโทรศัพท์
เอ้าไปแซงได้กับงานสันไทยของดี
<laughs>
<laughs> งานสันไทยก็เงียบแล้วล่ะนอนอย่างเดียวเลยเนี่ยนอน
อ๋อนานานี่มันเป็นนาไอ้คนลงไห้ลงหน้าครับอีหยังมันก็ไม่ยังก็เงียบหมดละ
แม่นครับ ก็
เอาแล่นได้อยู่ติสันไทยเดี๋ยวนี้น้ำมันมันขึ้นคักขึ้นแน่แท้ ผมว่าสิเซาแล่นผม
แลนเอาใจคนเลยเหรอครับห้า
ผมว่าสิเซาแล่นงัวเด้เนี่ย
พลังงานนี่ขอพี่สาวเอา <laughs> ขอค่าน้ำมันจักห้าร้อย <laughs> มันราคาของคือมันขึ้นแล้วบ่นี่เฮาเป็นผู้แลนงานนี่
แม่นครับ
อาทิตย์ว่าหันเจ้าคือว่าราคานี้
อ่า
ทางทอปว่าล่ะบางเทื่อผมลำบากที่ที่ต้องเว้าบอกเพิ่น ผมผลิตเองบ่ได้เดิครับผมก็ไปซื้อมานะคือกันน่ะแต่ว่าก็เข้าใจก็คือเฮาก็ก็ซอยเพิ่นได้ก็ซอยไปนะครับอ่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็แลนเอาใจเพิ่นซื่อๆก็มี
ครับครับครับ เอาสิเอาสิอ่า อยู่หน้าพญภาพต้นกรุงหลายหลาย
อืมอืม
ไปไปบิดเอาใบตองกรุงใส่รถไปนำ หาเทียเพิ่นอยากมุ่ง
ให้เพิ่นมุ้งเขี่ยฝาตองกรุงเลยโอ้ย
เออ ไปไปไปเบิ่งกล้วยเบิ่งกล้วยเฮาเปิดจักตัวมื้อนี้เฮาเฮามีสู้พี่สู้น้องจักตัว
ก็ ก็มีสองสามตัวนี่ครับ
โอ้มีแต่กล้วยงามๆซั่นไหม อยู่อยู่อยู่ในคอกพุ่นไอ้ผมเห็นอยู่หั่น สองสาม ตัวบ่บ่ว่าติ
อ๋อติดติดจองป่าเพิ่นนครสวรรค์ครับ
โอ้ได้การได้การได้การ
ครับครับก็ เว้า ก็บ่รู้ว่างามส่ำใดหรือบ่งามส่ำใดดอกครับก็ก็เบิ่งเอา
เบิ่งเอาเนาะ
เนาะผมก็บ่แม่นผู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องอันกล้วยนี่ก็หัวตาเฮ็ดละเอารู้กันอยู่
อ่าอ่า
แต่ว่าก็อย่างน้อยก็เฮ็ดด้วยเฮ็ดด้วยใจคือกัน
ครับ
มันก็สิออกมาดีที่เขาเฮ็ดด้วยใจอ่ะ
แม่ห้างจักบาทเนี่ย
แม่ห้างแบบใดเด้อเนี่ย
เอา เอาแต่ลูกแพะแม่ไทยก็ยังแม่ห้างมหาเสน่ห์
โอ้ยแม่ห้างจังได๋เราลูก บ่เห็นปานท้องหรือปานท้องพุ่นน่ะอยู่นอนตุงอยู่พุ่นน่ะ
โอ้โอ้ได้ลูกแล้ว มีลูกแล้ว
ได้ลูกฝรั่งพร้อมพุ่นแล้ว หากินฝรั่งพุ่นได้ปาน
เอามายืนดีๆมายืนดีๆโอ้
ไม่ลูก
ยออกไปแดดเลยออกไปแดดเลย
มามา
อืมเอาเอา มีขามีราคาบ่จังไดนี่
แม่นี่นี่ <laughs> กะคันว่ามีพี่น้องเพิ่นอยากได้กับกับกับปันครับ
ปันเนาะ ว่าหลายปันได
ราคา
ครับ
เอาบ่ถ้าเบิ่งอีปานท้องผมสักวันเดียว
บ่บ่บ่เอาราคาก่อน
สองแสน
ซื่อๆนี่
สูงร้อยสี่สิบสองเนี่ย
โอ้โถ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 กระย้อนละแม่ขาใหญ่ๆยาวๆละแม่สูงร้อยสี่สิบสอง
ครับผม
อ่าได้จักลูกแล้วครับ
ลูกที่สามในท้องครับ
ผู้ใดหนอในท้อง
บักดอน
บักดอก
บักลังบักลัง
บักลัง
ครับผมเป็นลูกอ่าเป็นหลานของอัน ผมสิวางได้ว่าของอัน ห้วยดอนของแก้วฟ้า
มันบ่หลายตัวมันบ่หลายตัวเด้อ๋อ
ของแก้วฟ้าของแก้วฟ้าก็คือตัวตัวตัวในท้องเพิ่นเนี่ยเป็นหลาน
โอ้เป็นคนตัวมันเถอะ
ผมโตครับ
อ๋อตัวตัว
เอาสิเขาบอกไปเห็นภาพหรอกนั่นน่ะลูกตัวอย่างในท้องนั่น
โอ้ยเบิ่งแม่ซะก่อนเบิ่งแม่ซะก่อนเบิ่งแม่ซะก่อนเลยสูงร้อยสี่สิบสอง
ที่ ครับประกันประกันสี่เบ็ด
ได้ตัวที่สามในท้อง
ประกันสี่สิบเอ็ดครับ
ประกันได้เนาะประกันได้สี่สิบเอ็ดเนาะ
ประกันได้ ครับ
ก็คือบ่มันจังบ่เสียหน้าเสียหลังพี่น้องเฮาโอ้วันธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเป็นว่า ก็รู้เรื่องล่ะขั้นว่าคอกผมครับ
อ้าวตัวแต่ว่าเล็บแม่เนาะ มาทางไหนเนาะห้วยนี่
มาแต่ยางครับ
อ๋อ
ยางยางตลาด
จีโอ้เนี่ยโอ้กาสินเฮาเนี่ย
จ้าค้นหากินฟังฝุ่นเด้เนี่ย
อืม โอ้อัตลักษณ์แม่เบิ่งตาเบิ่งตา ตาแต้มนะครับตาโปพร้อมนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องเอิกมะพร้าวใหญ่นะครับแล้วก็ ใส่ถุงเท้าขาวนะครับกำไลหน้าหลังครบเบิดพี่น้องเฮาเล็บดีดีพี่น้องตัวนี้ผม
ถุงถุงเท่า หางกับบุมีแซม
หางกันลามดีเนาะ
ครับผม
โอ้มันห่อนมันจะเข้าห่มปล่อยมันไปซะ มันจะเข้าห่ม สองแสนซื่อๆในท้องก็มี
ซื่อๆเลยครับ มีครับ
มีแล้ว
ครับผม
ตรวจไป
อ่าฮอดมือมาเอากันผมก็ยินดีตรวจให้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเอาเป็นว่า มองเอามานั่นบ่แม่นของพ่อค้าก็แล้วกัน
เออเออเออ
ของผู้เฒ่าครับ
เอาผู้เฒ่าเนาะ
ครับผม
มาเบิ้งลูกไล่มาเบิ้งดูลูกกับมา
มาเบิงมาเบิง
ไล่เบิ้งได้บ่ไล่มาเบิ้งได้บ่เนี่ย
หัวใจเด้เนี่ย
อื
ภาษากล้วยสำนีมันสิว่าสองแสนแดงใดแม่นบ่
ม
ให้เบิ่งลูกเพิ่นสักวันครับ น้องปานท้องได้เนี่ย
มันมีปานดิยังว่าปานทอง
ตั้งซื้อมันซื้อๆนี่เดียว
ที่โอ้
งามปานท้องมันดิ
โอ้โอ้ปานนี่หมายถึงว่าปานนี่ขันเบ้าไทยนี่เปรียบเสมือนเออโอ้โอ้โอ้
เปรียบเสมือนน่ะนะ
ว่ามันปานนั่นหมูดังๆที่ขันดอก
บ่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 
แม่เงาหางเลยพี่น้องเฮามันเชื่องดีป่ะครับ
เชื่อง
เอาไป
มันตื่นเอามันตื่นเอา
ตีตีตี
ผมกอด น้ำเศร้าน้ำแรง
ไปเฟียไปเฟียให้เบิ่งยังหวานนะไปเฟียให้เบิ่งยังหวานนะ
เล่นได้เนาะปาน
ขี่ได้บ่
อันทองได้
ขี่ได้บ่ขี่ได้ติ
บ่อยชี้ได้ยังไงก็หลังหักตัวเราค่อยหน่อยสักทีนึงอ่ะ
ตี ว่ามันเชื่องเนาะแม่มาขายเงาเนี่ยแต่ป้าตัว
ค่อยหน่อยสี่เดือนครับเนี่ย
ร้านเจียวติเนี่ย
แมนครับแมน
อื
หูก็ยังนี่
ม อืม
ใส่ไปซื้อน้ำแข็งมาให้แล่ริ้วแล้ว
ถ่ายไหม <laughs> แม่ร้อยสี่สิบสองเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เป็นเป็นหลานเจียวฟ้าเนาะเป็นควายโค้มตัวเป็นป่ะครับ
ครับ ตัวตัวพอมันนี่ราคาราคาสามแสนแล้วครับเพิ่นให้กันเดียวเนี่ย
อยู่ไส
ตัวตัวตัวพอมันเนี่ย
อยู่อยู่ไสพอมันเลยนี่
อยู่อ่ะยางตลาดครับ
ไปเบิ้งได้
โอ้ยพาไปเบิ้งก็ได้
อืมเนี่ยพี่น้องเฮา อ่ะประวัติชัดเจนเนาะ
ชัดเจนครับชัดเจน
โอ้พี่น้องเฮา เอาสิจะลูกมันนี่ผมได้บ่เนี่ย
เบิ้ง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 ขวัญเหมือนอ้อม สวง
จะจะจะลูกจะ
แลนอ้อมเลยมันเนาะ
จะลูกนี่ปันกันได้บ่เนี่ย
ปันแบบนี้มันกินนมเนาะฮะโว้เนาะผมแต่สี่เดือนหนึงอ่ะ
สิจ้องไว้นี่แล้วเนาะ
เอ้ามันมีแต่จองไว้จองไว้มันก็แม่นหรอกขายแล้วจริงอยู่แล้วก็เลี้ยงซอยกันไป <laughs> ซ้ำมาลูกปันกันมันตี
แม่ ลูกควายตัวนี้แม่พี่น้องครับขาวฝ่ายเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขาวฝ่ายเลยเด้อพี่น้องครับดอนฝ่ายเลยนะครับ พูดนะ พูดนะ
เอ้ยว่าธรรมดาแหละเพิ่นเนาะ
หัวแม่เนาะ หัวแม่เนาะพูดนะมีขวัญสองทางหนึ่งดอกนะครับ ขวัญหาบเงินหาบทองนะครับพี่น้องเฮาเบิ้ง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 หลังเขาเบิ้งหลังเขา
ทัดดอกไม้มีบ่
ดอนฝ่ายเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เขาข้อดีพร้อมนะครับตัวนี้ไกลดีพักเลยเอิกไงพุ่น ควายน้อยแม่เบิ้งเล็บพี่น้องเฮา อืมนี่ล่ะมันคือหัวโหนกหัวตอดีแท้นี่ไหม หาบเงินหาบทองมีครับตกสวงตกสวาบมีตัวนี้ตกกลางสวงเลยนะครับ
ทัด ทัดดอกไม้ทัด
หาบแอกมีอีกต่างหากนะพี่น้องเด้อ
ทัดดอกไม้ก็มีพร้อม
ถ้าดอกไม้มีพร้อมตี
นะครับ ก็คือจบ
ราคานี่คุยได้หลายบ่
จบเกียร์อยู่หรอก ถามว่าได้หลายบ่มันในคำว่าน้ำใจมันสำคัญบ่แพ้เงินดอกครับแต่ว่ากะกะสิปันได้กะสิบ่หลายเพราะว่า
ครับ ลุกขึ้นลุกขึ้นหำแปด
เอ้า ก็ปันได้กะสิกะปันได้ครับแต่ว่ากะสิได้บ่หลายเพราะว่าเพิ่นก็ร้อยสี่สิบสองละ
อ่าอ่า
ท้องน้ำแล้วก็ลูกก็ก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่ง
ใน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 ทองนี่เป็นพอเดียวกันบ่ครับตัวนี้
อันเดียวกันเลยครับ
อืม
ก็คือมันเป็นควายบ้านเพิ่นตัวนี้คือตัวตัวตัวเด่นน่ะ
ครับครับ
อ่าเราอีกอย่างหนึ่งคือ การจ่ายลูกเพิ่นตัวนี้คือ ตัวตัวพี่สาวอีอันปานท้องนี่เป็นเป็นควายดำนั่นมันหมายถึงว่า
อ่า เป็นควายดำ ใส่พอได้ออกพอนั่น
ใส่พอใดได้พอนั่นใส่งัวได้งัวใส่ควายได้ควายเนี่ย
โอ้รอบหน้าห้าขึ้นอีกใส่ซี่ไว้เด้อ
<laughs> ใส่ที่ว่าโอ้เนี่ยหนังสีดีอย่างนี้
<laughs>
แต่ว่าสดแม่มันก็สดครับคือใจคือได้พอเลย
อื
ใจลูกออกพอบัด
มบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา บ่ธรรมดานะครับควายน้อยตัวนี้กายดีครับเด้อพี่น้องเด้อ อ้าตัวมึงเนี่ย ขาป่องขาเหี่ยวครับผมก็บ่ค่อยเห็นควายดอนบ่ค่อยได้นี่ควายดอนปานใดดอกแต่ว่าผมว่าตัวนี้ ป่องขาเหี่ยวนะครับป่องขาดี
สามพันร้อยสี่สิบเหรอครับ
เดี๋ยวนี้
งั้น เพิ่นบ่ให้ผมมาซื่อๆผมหวบเบิดครัวเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> พญาเทครัวดิ
จงไม่เฒ่าไว้นะเด้อ
แม่เฒ่าคือสิบ่ได้เอาดอก
ตัวนี้เด้อฮะเนี่ยตัวนี้เด้อ
ตัวนั้นนี่เอาบอกกันตามความจริงคือผมบ่ทันได้บ่ทันได้ว่าครับเพราะว่าเพิ่นเป็นสาว
อ๋อบ่อนบ่อนสมบ่อนสมติ
บ่ทันผสมครับแล้วก็ก็คือเอาเป็นว่าอยู่นี่คือผมยัง
ได้ยักลูกไปนี่
บ่ครับบ่ผมยังคงมาตรฐานเก่าเด้อคือก็คือชัดเจนกับพี่กับน้อง
อ๋อตัวนี้ว่าไงว่าท่านเปิดให้มันทองก่อนท่านยังสิเปิดบ่
ยังยังยังครับยังยังยัง
อ๋อ
ยังบ่ทันเปิดเด้อ
ครับครับเอามาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้เปิดบ่นี่
ตัวนี้ก็ท่อง
โอ้เนื้อหนังดีเถอะวะ แข้งขาดีหน้าบ้านสวยเลยตัวนี้นะงาม
ครับ แล้วลำโตก็ดีครับ
ครับ
โตอีแม่พญานี่กับ กับท้องสองเดือนกว่าสามเดือนละ
ไปหามาจะใส่เขามาคืองามหมดแต่ตอนนี้
เอามาจากเจ้าหน้าที่สำรวจอยู่คูเมืองครับ
คู่เมือง
คูเมืองบุรีรัมย์พุ่นน่ะ
โอ้ยแนวคนบ่เคยไปทางพุ่นเนาะ
จ้างก็บ่เสียดอก <laughs> บ่ได้ไปแต่ภาคใต้ตัวคนเบิ่งลักษณะเนี่ย
หลายปานใดขามันดูสิ
ตัวนี้นี่ท้องกับ ลูกไอ้ยกเด้อครับเนี่ยในท้องเนี่ย
หืม
เอามาทับโตเลย ผมคือได้ขึ้นชี้พร้อมอายกอะ
ของหมอวิทย์อ่ะ
ของลูกพี่ของอ้ายผมนี่แหละ
โอ้พี่น้องครับตัวนั้นเป็นลูกไส้ของคือมันไอตัวควายตัวนั้นนี่สิดังในเขตเขตเฮาเขต
ในเขตของอำเภอนี่ก็ว่าได้ครับ
อ่าแว้งน้อยแว้งใหญ่น้องสองห้องเมืองพ้น
นั่นล่ะทินทินหากินเพิ่นน่ะ
โอ้ควายงามๆพี่น้องครับแต่ว่ารถนั่น ห้อมหักอยู่นะพี่น้องมันตัวใหญ่ <laughs> เสื้อไงบาทก่อนนี่
โอ้ไงหลีครับ ห้าพันแล้วแต่ว่าผมสิบ่จ่ายวะ
ห้าพันประกันทอง เป็นหยังอ่ะ
เอาเอาว่าของน้องวางสินะ
โอ้
บ่จ่าย บ่มีบ่หนีบ่จ่ายคือกันแหละ
โอ้ค่าเสื่องนี่ถือว่าจ่ายเพิ่นมันเท่าไหร่นี่
สิบ่จ่ายสิทับฟรีเลย
โอ้จุงไปอีกจุงไปอีก คนจะได้ก็แข็งแต่อ๋อเพิ่นสิมาเสื่องให้เฮาอีกเด้อบ่รุ่นน่ะ
เอาของไอ้ของซ้ายเนาะ
ที่ สูง
มาฮอดมึงขึ้นชี้ไอ้ดูบ่ล่ะขึ้นชี้พร้อมท้ายรูปไปพร้อมหมดแล้วเราผมขึ้นชี้แล้ว
โอ้บ่ย่านมันติใหญ่ปานนั้น
เอาเราก็พาชี้แล้วเนาะเฮาก็ย่านแล้วมันคุยเฮา
<laughs> โอ้ยมันเป็นราคาใดก็ยังสิ
อ่าสูงร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้านี่เดี๋ยวนี้สี่สิบผมบ่ได้วัดจักเที่ย
อืมอืมอืม
ห้าเที่ยววังสิบเอ็ดเนี่ยได้บ่เนี่ย
ก็บ่รู้ว่าได้บ่ได้เดิแล้วแต่พี่น้องมักแล้ว
แต่ว่าเขาก็เบิ่งรถเด้อครับผมก็บ่ได้มีความรู้ดอกเขาก็
คือว่าหาให้ผู้เฒ่าให้หมอเพิ่นมาเปิดไอ้ไอ้เปลี่ยนเข้าให้แหน่
จังหวะแนวมันพ้นบ่ได้รู้เนาะ
โอ้ตัวนี้พี่น้องเฮาเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
แต่ว่าใจลูกเก่งครับลูกตัวตัวลูกตัวมันว่าหันนี่ตัวผู้เนี่ย
ได้ยักลูกแล้วนี่
โตที่สี่อันนี้คือบ่บังครับโตโตที่สี่
ตัวที่สี่ในท้องนี่
ครับ
โอ้ลำไหม
แต่ว่าใจลูกนี่เก่ง
คือสดแท้สนะตัวที่สี่คือสดแท้สนะห้วย
น้ำน้ำเลี้ยงดีนี่
อืมไปได้กินเนี้ยได้กินหญ้าบ่คือเอาให้แต่น้ำมัน
กิน อาหารนี่ พอช่วงช่วงว่ามันอยู่ในช่วงผสมผมบ่ให้กินหลาย
อ๋อ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมึงกินได้เท่าไหร่มึงกินเลยบ่เนี่ย
อืม
เป็นควายเราเก่าครับควายตัวนี้
โอ้เป็นควายอ่างพี่น้องเฮาอ่างใหญ่นะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งแค่หลังเขา
อ่าเป็นควายเรา
พูดนะครับเปเล็บเสียบพี่น้องเฮา
ควายเรา ตีละหมาดกินเขาได้เลย
<laughs> มีขวัญหาบแอกหาบเงินหาบทองนะครับตกสวงตกสวาบมีครับ ขวัญสองทางมีโอ้ แข้งขาดีเล็บดีเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นะครับเบื้องนี้ ใส่เอ่ออ่าตาแต้มนะครับแก้มจำข้อสองอ่อง
แต่ว่าตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่ามัน ลดก็สิบ่ได้ลดหลายเด้อเพราะว่าผมก็ก็คือเปิดก็คือปั่นไปจังซี่นะครับ
อืมอืมอืม
คันว่าควายร้อยสามแปดแล้วสามแปดสามเก้าแล้วก็คือรู้กันน่ะ
ครับครับครับ โอ้แต่ว่าตัวนี้อ้างครับอ้างเราก็หนาพร้อมนะครับเบิ้งว่าผมสิถ่ายถ่ายพี่น้องเบิ้งว่ามันถ่ายเขาปานใด พี่น้องมึงเอาพุ่น พุ่นแม่เนาะ
คันควายมันนี่ถ้าเกาใจลูกนี่บ่ต้องสืบบี้วะ
โอ้มันหนังหนาครับมันเหี่ยว เหี่ยวเราอ้างพร้อมเนี่ยมันหายากที่ค่อยนะ พุ่นน่ะ
เบิ่งระยะยี่สิบเมตรนี่ควายร้อยสี่สิบห้าพุ่นแล้ว
แม่นอยู่แล้วครับค่อยมันหลอกตาเฮาหลายครับอยู่ดิ
เออมันหลอกเนาะ
ถ้าลองตัวเฮาว่ามันแย่แย่เนี่ยย่างเข้าไปแล้วเพียงเอวนี่
แม่น
โอ้บ่ธรรมดา
นางพญาเขาเด้นี่
แสนเท่าไหร่ก่อน
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นซื่อๆเนี่ย
ที่ จูงไปแดดไกลๆพี่น้องเบิ่งนั่นเพียงนี่มันคืออยู่ห่มแต่มันมืดตัวนี้
โอ้มา มามาพี่หนูมา
หนูใส่คำว่าหนูติเดี๋ยวนี้
หนูหนู
<laughs> ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเสียกไปจูงให้คุณครับ
จูงจูงไปจูงไปพี่น้องเบิ่งให้ชัดเนี่ย
กำลังนอนแสบๆเลย
โอ้มักเนื้อหนังมักซื้อตื่นไปเดี๋ยวนี้
กำลังนอนเลย
ฝันบ่ว่าหัน
บ่ฝันว่ะ
คือได้นอนอยู่นี่เดี๋ยวนี้
โอ้ยมื้อเช้านี่เอากล้วยมา อาบน้ำอาบท่ามาเลี้ยงก็เลยนอนเล่นอยู่นี่ บ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้
รับเลยรับจิ
เรียบร้อยแล้วเว้ย
โอ้ย ขนุจักว่ารับนี่สิไล่คุ้ยขึ้นรถเราไปเลยเดี๋ยวนี้ แม่พี่น้องครับออกแดดมาให้เบิ่งบาดนี่เบิ่งเอา
เป็นได เป็นไดเอา
เบิ่งเอาบาดนี่
เป็นควายเลยบ่เนี่ย
เบิ่งเอาเบิ่งเอาบาดนี่ความอ้างอะเบิ่งเอาบาดนี่เอาฐานะละ เบิ่งเอาให้นี่ ตรวจไปทอง
เอาคันมาก็ตรวจให้แล้วครับผมตามตามไปกินผู้มีนัดตรวจมื้อนี้เพราะว่ามันได้ส่งป่าเพิ่นอยู่นครสวรรค์
โอ้มูนั่นน่ะมูในคอกอะ
แม้นแต่ว่าหมอเพิ่นไปธุระ
อ๋อเลยพ่อท่านได้ตรวจจักตัว
ก็
พ่อท่านได้ตรวจจักตัวเลยป่ะ
สี่ตรวจ สี่ตรวจเดี๋ยวนี้สามตัวครับ
อืม
ตัวไปนครสวรรค์ก็ต้องเทศท้องให้เพิ่นแล้วก็ตัวนี้ก็สิตรวจตัวนั้นก็สิตรวจ
อ่าอ่าอ่า
ออกจากนี้คือต้องชัดเจนล่ะครับ
มาธรรมดาธรรมดา
มันเป็นเงินหลายบาทเนาะเขาไปว่ามั่วว่าได้
ครับครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับความสูงกับร้อยสามแปด
สามเก้าเนี่ยป้านี่ครับ
สามแปดสามเก้า
อืม
อ่างนะครับหนาเราก็ยาวพร้อมพี่น้องเฮา อ่าผสมลูกไส้ใบยก เนาะของ
แมน
อ่าเป็นพอพันธุ์ดังอยู่แถวนี้นะครับก็คือว่าเพิ่นผสมหาพันธุ์นี่คือว่าใหญ่บ่ใหญ่ก็คือเบิ่งเอานะครับเพิ่นผสมหาพันธุ์พุ่นเด้
อีซูดากอนนี่ขึ้นนี่เดี้ยงอ่ะ
<laughs> ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งคันบ่เสียความผมอ่ะ
เอาเป็นว่าอยู่ในอยู่ในอ่าโทรศัพท์ผมมีครับก็คืออ่า ตอนทับตอนผมขึ้นชี้คุ้ยคือ พ่อใหญ่จุงนั่นร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะ
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวเห็นพ่อจอมพีแล้ว
<laughs> มามาเอาเขามาห่มมันมันฮ้อนมันสิหนหนหวย โอ้
โอ้ตัวหลุงเจงเอ้เขาเจ้าซื้อขายกันคุ้ยผูเขาเจ้าซื้อสามแสนอยู่อยู่แว้งหน่อยนะครับ
คักคัก ลูกตัวเนี้ย
แม่นลูกกระยกนี่แหล้ว
อืมโอ้ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะไอ้นั่นมันเป็นควายเป็นควายใหญ่ครับใหญ่นะขนาดเอาว่าแม่นเราไปบุกได้
ว่าหันว่าเดี๋ยวไปนั่งละแต่ว่า
ไปโชว์
มันจังหวะประสบกันครับผมชวนเราเด้คือบ่ไปร้องยางเบิ่งไอ้เราก็
อืม
เราก็ยากเนาะทั้งงัวทั้งควายทั้งควายดอนเราตัวหนึ่งควายทับเรายากอีหลี
เอาไปเบิ้งงัวบัดนี้
ไปเบิ่งงัวเนาะครับเนาะ
อ่าเอาแต่ว่าปิดคลิปก่อนคลิปกล้วยนี่ปิดคลิปก่อน
ก็ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับส่วนว่างามส่ำใดบ่ดีจังใดงาม อ่าสมบ่จังค่อยผู้
อืม
ผู้พี่น้องหรือว่าผู้ที่เขามาเบิ่งก็พิจารณาเอาพอผมก็บ่ได้เป็นผู้เก่งแต่อย่างน้อยๆ
ครับ
ผมก็เว้าความจริง
ครับ
กับบ่ได้มีบังเพื่อให้เขามา
ครับ
หรือว่ามีอ่าเอาเป็นว่าเฮาบ่ตัวกันน่ะ
อ่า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 เอาเอาความชัดเจนเข้าสู่เนาะ
มันสิดีกว่าครับ แมนครับแมน
เอาความชัดเจนเอาความจริงใจเข้าให้เป็นพี่เป็นน้องกันไป
เอาเป็นว่าผมยางมานี่เอาเป็นว่าผมยางมานี่ห้าปีผมก็ยางได้คำว่าคำว่าซื้อคำว่าตรงนั่นแหละครับส่วนว่าผู้ใดสิเชื่อหรือบ่เชื่อแล้วแต่เจ้า
ครับ อืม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 
อ่า มันเป็นจังซั่น
เอาไปเบิ่งงัวบัดนี้สำหรับคลิปนี้พอไปสำหรับนี้ก่อนเนาะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ